จากจำนวนผู้แข่งขันนับพันพันคนและการแข่งขันอันเข้มข้น ตอนนี้เราเหลือผู้แข่งขันอยู่เพียงแค่ 13 คนเท่านั้นสำหรับภาคอีสาน และก็มาถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการแข่งขัน นั่นก็คือการประกาศผลตัวแทนภาคอีสานครับ
ตื่นเต้น เชื่อว่าทุกคนก็ตื่นเต้นด้วย
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะ
ตอนนี้ก็พยายามทำให้สบายอยู่ เดี๋ยวหัวใจจะเต้นเร็วเกิน
ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วก็ต้องมีคิดอยู่ในใจว่าเราก็คงจะหนึ่งในนั้นนะ
ขึ้นอยู่กับกรรมการแล้วกันครับ เพราะว่าถือว่าผมทำโอเคที่สุดแล้วครับ
ถ้าได้จริงๆก็พยายามต่อไปถึงไม่ได้ก็พยายามไปเรื่อยๆครับ
มันก็มีบ้างครับ แต่มันก็อยู่ที่คณะกรรมการครับ
หวังอยู่นิดนึงแต่แบบไม่อยากหวังมากแบบกลัวผิดหวัง
มีพระอยู่ในนี้ อธิษฐานท่านไว้หลายทีแล้วคิดว่าท่านก็คงช่วยเราด้วย
อยากจะได้ไปเพราะอยากถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไปเรียนอะไรเงี้ยผมก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้
ได้ไม่ได้ก็มันคือมันเต็มที่แล้วครับ
คือตัวผมเองทำมาครึ่งแล้วปาฏิหาริย์อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็กรรมการ มองแล้ว ไอ้แก่คนนี้มันจะยังไงนะฮะ
แล้วก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับที่จะมาบอกทุกคนให้รู้ว่าใครได้ไปต่อใครไม่ได้ไปต่อ ผู้ที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะครับคือผู้ที่ได้ไปต่อเป็นตัวแทนภาคอีสาน ขอให้ผู้ที่ถูกเรียกชื่อก้าวขึ้นมาข้างหน้า2ก้าว เริ่มเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ได้ไปต่อเป็นคนแรก K0533 คุณดิวนิปุลประกิตติพงศ์ คนต่อไป K0975 คุณหนึ่งทศพรปล่อยยิ้ม คนต่อไปครับ K1621 คุณแอปเปิลอิดอานิกอินทรสูตร คนต่อไปครับ K0403 คุณขวัญชวินชูประทุม คนต่อไป K1076 คุณบอยปานัทภูดีทิพย์ และคนสุดท้ายที่ได้ไปต่อ K1125 คุณโบ๊ทวิศวพลศรี ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนภาคอีสานทุกคนครับ
ดีใจครับดีใจมากดีใจกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วอีกปีที่ผ่านมาก็ผมก็ถึงรอบเนี้ย ถึงรอบนี้แล้วผมก็ตกไปไม่เข้าแปด แต่ปีนี้จะเดี๋ยวต้องไปซ้อมอีก ต้องเยอะเลยครับ
ดีใจครับ ก็ไม่คิดว่า จะมาถึงขนาดนี้ครับ
ดีใจค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้าแดนภาคอีสานณวันนี้ก็คุ้มค่ะ รู้สึก ก็เหมือนกับเราโตขึ้นแล้วเราก็ก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อยากโทรบอกแม่ <laughs> ว่าเห็นไหมที่แม่บอกว่าไม่มั่นใจเนี่ยทำได้แล้ว แล้วก็ที่แม่อยากจะให้ เป็นทหารเนี่ย ก็พักไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวขอดูผล ตอนภาค 20 คนก่อน
มันพูดไม่ออกอะพี่ มันดีใจด้วยพี่ ดีใจที่ เราทำได้ มาขั้นถึงขั้นนี้ครับ
โอเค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 จริงครับจริงครับจริง มีเสียดายนิดนึงนะฮะแต่ก็ดีใจครับพี่คือไม่เคย เข้ามาถึงรอบนี้แล้วกว่าจะเข้ามาถึงรอบนี้ได้ มันก็หนักนะ ผมว่ามันก็ยากครับ ผมกล้าแล้วครับกล้าที่มาก็ผมโอเคนะ ผมภูมิใจ
เป็นไงครับ
ดีใจมากเลย <laughs> ดีใจที่สุดเลยดีใจที่สุดเลยที่ลูกสมหวังแล้วเขาฝันไว้มากเลยค่ะฝันตั้งแต่เด็ก ๆ เลยอ่ะ
รู้สึกดีดีมากดีใจดีดีทุกอย่าง
สมหวังแล้วลูก
คือไม่คิดว่าจะได้มาไกลถึงขนาดนี้นี่ก็ถือว่าไกลมากแล้วค่ะ ก็ คิดว่าจะสู้ต่อไป ค่ะ
และนี่คือโฉมหน้าของตัวแทนภาคอีสานทั้ง 6 คน เสาร์หน้าพบกับการแข่งขันแบบร้อยๆ จากภาคใต้ครับ ไปชมกันซิว่าผู้แข่งขันจากภาคใต้นั้นจะเด็ดจะเผ็ดแค่ไหน ห้ามพลาดครับ3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ให้เธอ พูดเดียว
ก็มันเป็นอย่างนี้
เพี้ยนถึงเพี้ยน
ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา
ใช้ได้นะ ผมตัดสินพี่อย่าว่ากันนะ